คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเรื่องราวนะคะที่ร้อนระอุบนโลกโซเชียลอยู่ไม่น้อยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้กรณีที่ครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องประเด็นการเลี้ยงดูบุตรนี่แหละคุณผู้ชมที่ผ่านมานะคะก็คือไม่เคยปฏิเสธความรับผิดชอบเลยและยังบอกอีกนะคะว่าหากไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้เห็นควรปล่อยนะคะให้ศาลเนี่ยเป็นผู้พิจารณาเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและทางด้านของมี๊ขนมนะคะหรือว่าขนมศศิกานต์อดีตภรรยาของครูเต้ยเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะคะข้อความด้วยเช่นเดียวกันโดยก็ระบุข้อความนะคะในช่องทาง Facebook ว่าคำถามนะคะจะพาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะคะขอหารค่าตั๋วของลูกหน่อยนะจริงๆจ่ายค่าตั๋วไปครบแล้วแค่อยากฟังคำตอบนะคะก็เท่ากับเงียบและคำถามนะคะเซ็นยินยอมให้หน่อยนะจะพาลูกไปเที่ยวนะคะถ้าเกิดต้องเซ็นเท่ากับนะคะให้จดรับรองบุตรก่อนสิจะเซ็นให้และคำถามนะคะก็คือของขวัญวันเกิดลูกล่ะเท่ากับนะคะลูกเนี่ยยังเล็กยังใช้ไม่เป็นหรอก นะคะและนี่ก็คือค่ะคุณผู้ชมขาโพสต์นะคะทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งของครูเต้ยอภิวัฒน์และฝั่งของขนมศศิกานต์นะคะที่ได้มีการออกมาโต้กันในเรื่องของบุตรนั่นเองคุณผู้ชมและล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะได้ออกมาโพสต์คลิปซึ่งก็คือคลิปนะคะที่เราขึ้นกันมานี้เลยเป็นช็อตที่เจ้าตัวร้องนะคะหรือว่า lip sync นี่แหละคุณผู้ชมว่าฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยนะคะซึ่งช็อตดังกล่าวนี้ของครูเต้ยอภิวัฒน์ค่ะทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นซึ่งนะคะก็มีการคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยพี่เต้ยนะคะคือ perfect มากดูแลลูกได้ดีส่งเสียนะคะไปติดตรงต้องมีบิลนะคะต้องเปลี่ยนจากไม่มีบิลตกลงกับมีดีๆนะคะทุกคนจะรักพ่อมากขึ้นค่ะซึ่งในส่วนของครูเต้ยอภิวัฒน์เองเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการเข้ามากดไลค์นะคะคอมเมนต์ดังกล่าวนี้พร้อมกับนะคะเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าได้เลยครับท่ามกลางชาวเน็ตนะคะเข้ามากดไลค์รัวๆค่ะให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของครูเต้ยอภิวัฒน์พร้อมกันนี้ชาวเน็ตคนอื่นๆนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันต่อค่ะทั้งมีการบอกนะคะว่าตกลงกันให้ได้นะคะสงสารเด็กๆทำให้ได้นะคะในที่สุดนะคะครูเต้ยเนี่ยก็ยอมรับฟังเรื่องนี้ขอให้ทุกอย่างจบด้วยดีนะคะเอาใจช่วยนะคะปกติเนี่ยไม่เคยคอมเมนต์เลยไม่เคยเอาใจช่วยแต่พอเห็นว่ายอมรับฟังแล้วเอาใจช่วยอีกแรงนะคะบางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่าตกลงกันดีๆนะคะว่าให้เป็นก้อนเดือนละเท่าไหร่จะดีกว่าจ้าสู้ๆเอาลูกๆเป็นศูนย์กลางนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเพิ่งเจอคำตอบแบบไม่งื้อนะคะได้เลยครับน่าฟังนะคะเราเป็นลูกผู้ชายอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะคะมัน perfect มากให้เขาชื่นชมนะคะว่าเป็นพ่อที่ perfect โคตรจะดีนะคะอังก็บอกต่อนะคะว่าปกติเนี่ยไม่เคยแสดงความเห็นอะไรเลยค่ะได้แต่อ่านแล้วก็ผ่านไป แต่พอมาเจอคำตอบคุณพ่อรอบนี้นะคะทำเรายิ้มเลยค่ะขอให้ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะและก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมจากชาวเน็ตนะคะที่มีการเข้ามาชื่นชมนะคะคำตอบของครูเต้ยในรอบนี้กันอย่างมากมายค่ะที่ครูเต้ยได้มีการเข้าไปตอบกลับชาวเน็ตบอกว่าได้เลยครับคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับครูเต้ยอภิวัฒน์กับทางด้านอดีตภรรยานะคะหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ